ไม่เกี่ยวกับหนูใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับมึงหรอก มึงเกือบโดนเหมือนกันไอ้เหี้ยกูคิดไม่ทัน อ่ะได้ไหม แหมวันนี้มันเกิดพอดีเลย Happy Birthday to you ด้วยใช่ไหม ยี่สิบเก้าโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูยังไม่ทันจะอะไรเลยเอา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 มึงโอ้โหเอาเอาเอา เอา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 ว่าไงมึง น้องวันนั้นยังไม่เข็ดอีกเรื่องไงอันนี้อะไรมาเนี่ยฮะโอ้โหกู เอ้ยเสือกได้คิวท้ายๆมึงคุ้มกว่าเอาเอา
รอเวลาไง
เออเอารอเวลาเอาเอาเอากูขอแล้วกันเอาไม่ให้กูด้วยเอาป๊อปป๊อปเออเอาไว้นี่ก่อน อ่ะ กู เอา โอ้โหท่าเดิมว่าไงมึงมึงบอกแล้วไงว่าถ้าวันนี้ไม่ตายก็มันไม่ตายไง ก็มันไม่ตายอ่ะ
ก็มึงคุมมันทำไม
ก็มันไม่ตายอ่ะ
เออมึงอย่าคุมมันสิ
ก็มันไม่ตายไม่ตายก็คือไม่ตายมันก็จบต้องเลิกแล้วต่อกันรู้เปล่าฮะมึงถือว่ามึงแพ้พนันกูแล้วเข้าใจไหมเออไอ้เหี้ยสัจจะนักเลงอ่ะชิบหายถึงเป็นหมอผีก็ต้องนักเลงกับเขมรไป
อาจารย์เขาเป็นคนไม่มีสัจจะ
มันไม่ตาย
ฮะ
เขาบอกว่าเขาเป็นคนไม่มีสัจจะ
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนพลิกมายังพลิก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 
มันไม่ตายแต่มันชิบหายไม่ทันอะไรมันเจ๊งหมด
โอ้ยตายแล้วตายแล้วเออได้ได้ได้มีพริกเหรอวะพริกป่นนะพริกป่น เออดีดีดีอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงได้เจ๊งแน่มึง มึงคอยดูโอ้ยตายตายแล้วตายแล้วอ้าว เหี้ยแล้วออกแล้วกู
ก่อนที่หนูมา หนูเห็นมันมายืนหน้าประตูหน้าหน้าต่างสองคนแล้วส่งมายืนหน้าตู้เขียวผู้ชายแล้วก็หยิบมาหนู
เหรอ อืมนั่น
แต่ว่ามาใหม่มามาตรงนี้ใช่ไหม
เออไม่เป็นไร
เสร็จแล้วหนูเขาบอกยังไงแต่หนูไม่รู้เขาบอกว่าเขาเสร็จแล้วให้ปิดสามจุดในหน้าต่าง
ปิดอะไรวะ
หนูก็ไม่รู้เขาบอกว่าให้ให้ปิดจุดแรก
เออ เออ
แต่ไอ้จุดนี้มันไม่ยอมบอกให้ตรงนี้มันก็วิ่ง
เออ เออเอาเอาเอา ว่ากัน มายังพริกนะพริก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 
นี่คิวเท่าไหร่นะพี่
พอดีพอดีมายังไงมึง
ตอนนี้คิวเท่าไหร่นะ
อ๋อมาอยู่แล้วใช่ไหมโอ้ตกใจเฮียนึกว่าจะมา
โอ้โหไม่เชื่อ
กู คิวเท่าไหร่แล้วเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดห้า
เจ็ด
แล้วฮะ
เจ็ดเจ็ดแล้วเหรอโอ้เยี่ยมเยี่ยม
เจ็ดเจ็ดนั่ง
อ๋อนั่งอยู่นี่โอเคมีคนกลับไปก่อนล่วงหน้าไหมเนี่ย
มีฮะ
มีใช่ไหมโอเคเยอะป่ะ
นับสามทีไม่ไม่ขานข้าม
โอ้ดีมาก เอามากูเล่นก่อนแล้วกันไหมรอช้ามาเข้ามาใกล้ ฮะ เอออันนี้ก่อนเดิมเดิมเดิม
คืออะไรวะ
โอ้โหเฮียเต็มถ่ายคลิปไปแบล็กเมย์กันหมดทั้งแถบเลยกูดูดิตั้งเลย
เปิดวอลลุ่มไมค์เยอะ
กูดูกูดูทรงแล้วเนี่ย เอามาใกล้ๆอันนี้คิวต่อไปเลยใช่ไหม
เป็นถ่ายคลิปเพื่อนหรือเปล่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะนะโมละเมพุทธังนะโมอาจารย์บริยัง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 บริ บะเดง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  อาวุธบะเดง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 
<laughs>
เอาเอา เอ้ย ไอ้ห่าสัจจะเนี่ยมีบ้างเหอะไอ้ห่า
ไม่มีสัจจะ
โอ้โหชอบนักไปพลิกมาอย่างวะเนี่ย
มาแล้ว
มาแล้ว ปิดพัดลม โอเค
จัดไป
เยี่ยมมาช้อนมาคันหนึ่งที่ไม่เอาช้อนมาด้วย โอเคพร้อมมามา
โอ้โห
อร่อย
ช็อตช็อตนี้เด็ดอีกแล้ว
เออ นี่อ่ะ เยี่ย
นะฮะ
นี่แหละ มึงได้เป็นสัจจะแน่มึงมามาด้วยกันนะป้อน
อ่ะแชร์หน่อยครับแชร์หน่อยเร็ว
ป้อน
สวัสดีทั้งสองร้อยเจ็ดสิบแปดท่านครับ อุ้ย
จับป้อนกันอ่ะ
แล้วแหละต้องลุกแล้วแหละ
เออเอาเอามึง
ต้องลุกจับแล้วแหละ
เอออาปาก
ต้องลุกจับแล้ว ต้องลุกจับแล้วพลิกสุด
อาปาก เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยฉลาด
มัดไหมจัน มัดไหม
ไอ้สัตว์ถ้าไปทันเอาจับกินก่อนเอา
ลายลาย
ไล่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 
มาโอ้โห
อาปาก
ถ้าจะกินได้
อาปาก
กูเหี้ยหน้ากูเต็มเต็มเลย
วัยรุ่น
อาปาก
ไปไล่ไล่ไล่
ได้ไหม
นิดนึงนิดนึง ไอ้นี่มันกินนี่กินยากไหม
เต็มเต็ม
ยอมอ้าปาก
มองไม่เห็น
รู้ไงอ่ะ
สุดยอดเป่า
ถ้าแดกไปมึงร้อนรุ่มแน่กี่ตัวกี่ตัวเนี่ย
อ้าปาก
บีบนิดนึงบีบเลยบีบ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  โอ้โหเหี้ยฉลาดเลย
อืมฉลาดด้วย
โอ้โหไอ้สัตว์มีวอลลุ่ม
ออนดีกว่าอาจารย์ ออนไหม
โอ้ยดู
ผสมน้ำก่อน
ว่าสมน้ำเออเอาใส่น้ำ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 ไอ้เหี้ยใส่ฉลาดฉลาดนะไอ้สัตว์เต็มหน้ากูเลย
โอ้โหแสบ เป่าได้
เต็มหน้ากูเลย
กระกระ
โอ้มึงฉลาดเดี๋ยวมึงเดี๋ยวคราวหน้ามึงด้วยมึงโดนแน่ มึงเหมือนกันแหละมึงดูไว้เลยมึงเลยแหละ
จานหนูมาหนนี้หนเดียวพอจบหนูระบมหมดแล้วเนี่ย
อันนี้เหรอ
มึงเนี่ยแหละเออดีแล้ว
เทใส่นี่นะ
มาแล้ว
อ่าเออนี่แหละนี่แหละวางมา บดิงโอ้โหไอ้สัตว์บดิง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 
เคสนี้
บดิงบดิงบดิง
เขมรนะครับ
โอ้โห ไม่ยอมปล่อยเลยอะฉลาดอะไอ้ห่า
กัดฟันเลยอะ
ตัดวันเลย
ยิ้ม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 อืม
ระวังกัดมือนะ
ฝืน ฝืนไป
บดิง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 
ฝืนหน่อยพี่กลืนหน่อยพี่ฝืนหน่อยพี่
บดิงเปิดพัดลมบดิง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 
พี่ฝืนหน่อย อย่าคาย
บดิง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 
กลืน เออ จะได้จบ
บดิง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 
สุดยอดพี่
กูยัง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 เปิดพัดลมดิกับอาวุธเดี๋ยวปาดก่อนนะมีพัดลมนะเอ้ยไม่ฟื้นเอาเอาเอาไม้กวาดมากวาดก่อน
เดี๋ยวฟุ้งอาจารย์ เอาเอาไม้กวาดกวาดก่อน
เดี๋ยวเพิ่งเปิดเอาไม้กวาดมากวาดก่อนกวาดก่อนแป๊บนึง เอาไปแดกเข้าไป
มีปะ
เปิดก็ได้ผ้า
มีปะ
ข้าวข้าวเปียก
เอาเอาเอาไม้กวาดเอาไม้กวาดแบบนี้ไหมขอแม่
ขอขอไม้กวาดข้างนอกหน่อยครับ
เนี่ยเจอแล้ว
เออนี่ไม้กวาดอยู่นี่อ่ะกวาดเลยกวาดเลย หาแดกไปเออเอา
ลุกขึ้นแบบ
เออโอ้ยฮะเอากวาด
เจอ
โอ้ลอกก้นเต็มหน้ากูเลยเนี่ยฮะ ลุกก่อนลุกก่อนใจเย็นโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งฉลาดไว้ไอ้สัตว์ไอ้เคสนั้นแบนแดกเอาแดกเอาเลยสามสี่คำไอ้นี่แม่งเข้าพ่นใส่หน้ากูเลย รอ
ไม่เผ็ดเลยอะ
เอากินน้ำเข้าไป
นอน
อ่ะเปิดพัดลมได้ทีนี้ เปิดมา เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาใหม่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 
พริกแดงแดงเลย
แดงกูล้างมือก่อนนะมือกูแสบแน่ไม่โดนจะได้แสบแน่
เผ็ดไหมพี่ ไม่รู้ สู้หน่อย สู้หน่อย ต้องสู้มันพี่ อัดเข้าไป ให้มันจบ
ไม่มีสัจจะในหมู่หมอผีจริงๆเลยเนี่ย
เขาบอกตั้งนานแล้วว่าเขาเป็นคนไม่มีสัจจะ
รอตอแหลได้อย่างนั้นน่ะ เอากินเข้าไป น้ำกินเลย เฮ้ยกินไปแค่คำเดียวเองนะเสียดายเสียดายเสียดายไปไหนไล่ตัวนั้นที่จะโดนแดดพริกด้วยอ่ะที่บอกเอาน้ำใส่อ่ะ เออ จริงๆไม่น่าตีมึงให้เมื่อยนะกูว่าพริกแค่แดกเหลือตั้งแต่แรก เออมันจะได้หยุดนะกูลืมที่ลืมจริง ว่าดื้ออีกที่ไม่แดก
มันจะสู้ขนาดไหนจ้ะเนาะน่าจะสู้ใช้ได้เลยเนี่ย ขนาดตียังสู้ขนาดนั้นเลย
ลองอีกสักตั้งนะ
จะลองให้แดกพริกนะ อยู่แค่นี้ก็กลัวตายห่าแล้วที่หดตหายแล้วเชื่อ ไม่ค่อยกล้าแล้วมันจะดูสติมึงแล้วกันจะดีขึ้น
ปฏิบัติอยู่อาจารย์พยายามนี่แหละคุมสติตัวเอง เรื่องมันก็ผ่านมา ร่วมร่วม หกเจ็ดปีได้แล้ว
มาพอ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 เดี๋ยวไว้หยอดน้ำพริกมึง จะได้ไม่พ่นใส่กูไม่ใช่หรอก กูสักแสบเลยเนี่ยแสบเลยมาเข้ามาใกล้ ออกมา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 ไอ้หมอผีออกมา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 เก่งไม่รอออกมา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 ใส่น้ำเอาน้ำใส่เติมออกมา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 ไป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 กับพัดลมนะกำลังพัดลมน้ำเดี๋ยวเพิ่งไปหาพัดลมไปจะลงไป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  คนเลย
คนเลยพี่ก็เอาคนเลย
กูมา
นั่นแหละนั่นแหละ
ไปยังไปไปเนี่ยใช่ไหมเออ ไปยังอะไรไปยังไปยัง
เอาสูตรมา
ไปยัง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 จับไปยัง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 
สดสด
ไปยังไปยังไปยัง
สด
ไปยังไปยัง ป้อนยังไงวะ
เต็มเต็มช้อนเลย
วะเดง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 
กัดฟันไว้อยู่อ่ะ
วะเดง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 ยิ้มวะเดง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 
กลืนที่กลืนฝืนฝืน
กูวะเดงฝืนกูวะเดงวะเดงวะเดง
กลืน
กูวะเดงวะเดงเอาน้ำตามวะเดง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 นะธาตุไฟไปเผาในตัวซะนะออกไปซะนะออกไปให้หมดนะวะเดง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 
กูไม่ยอม
กูไม่ยอม วะเดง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 ออกไปมึงไอ้ห่ายอมไปละ วะเดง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 นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติ เปเตเปเตสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติวะเดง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 มึงโกหกกูไว้ฮะวะเดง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 ออกไปวะเดงวะเดงออกไปวะเดงวะเดงวะเดงออกไปวะเดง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 นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติ เปเตเปเตสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายกุบาเลเดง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 ออกไป ไป ไปยังมึงกุบาเลเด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 งอะขะทาวุธังกุบาเลเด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 งนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปติสิกเลสิกเลอานะยันโต ขะทาวุธังนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปติสิกเลสิกเลอานะ ขะทาวุธังมายังมึง ฮะเอาไง เอายังไงมึงฮะ ไปหรือยัง บายจัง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 ออกไปซะบายจังบายจังบายจังบายออกไปนะมึงนะมึงร้อนอยู่แล้วมึงอยู่ไม่ได้หรอกไอ้ฮะบายจังร้อนอยู่แล้วแหละบายจังบายจังร้อน ร้อนแน่นอน ร้อนแน่นอนแสบ บายจัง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  กูบาแดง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 ออกไปกูบาแดงกูบาแดง
พี่สูงสูงหน่อย
กูบาแดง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 ถือกูบาแดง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 
ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อย
ข้าอาวุธทางกูบาแดงกูบาแดง ข้าอาวุธทางไปกูบาแดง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 อาจารย์ที่คุยอะไรคุยอะไรกูบาแดงกูบาแดงกูบาแดง กูบาแดงกูบาแดงออกไปซะกูบาแดงออกไปซะกูบาแดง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  ข้าอาวุธทางกูบาแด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 ง ข้าอาวุธทาง ข้าอาวุธทางบาแดงบาแดงข้าอาวุธทางบาแดง ข้าอาวุธทาง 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 รูปหลังขึ้นนี่หน่อยข้า ข้าข้า ข้าอาวุธทาง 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 ข้าอาวุธทางทำไมไปได้แล้ว มึงจะเป็นอะไรฮะ อีฮา ก็วงแพ้กูแล้วไม่เหรอมึงบอกอ่ะมันบอกมันจะตายมันก็ไม่ตายฮะไป เสื่อมไปได้แล้วฮะ เสื่อมไปฮะ กู เสื่อมไปได้แล้วเสื่อมไปถอยไปเสื่อมไป เสื่อมไปแล้ว ข้าอาวุธพัง ไป กลับบ้านมึงไป ไปฝึกมาใหม่ไปไปเรียนมาใหม่ฮะ ไปเรียนมาใหม่เออเอาเอาอีกไปเรียนมาใหม่ อาวุธพัง เออไปสั่งไปส่งมาใหม่อ่ะใครมารูปหลังยืนเพื่อนไอ้น้องรูปหลัง ลุกขึ้นลุกจากเอวขึ้นมา อาวุธออกมาให้หมด เออนั่นแหละนั่นแหละที่กูต้องการ โอ้โห
อืม
มึงโหคำรามเออเอา ไอ้เหี้ยออกตูดหรือออกปากวะเนี่ยเมื่อกี้ มึงดูไว้เลยนะชะตากรรมมึงเนี่ย มึง กูบายัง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 ลูกอะไรนะ กูบายังกูบายังกูบายังเข้ามาอีกเอาไปเยอะกูบายัง กูบายังกูบายังกูบายังเข้าปากเข้าจมูกแล้วกูได้เลยออกใช่ไหม ออกเออดีแล้วให้มันออกกูบายังกูบายังกูบายังมึงดูไว้นะ กูบายัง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 ออกมา กูบายัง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  เปเตเปเตสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปเตสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังตินิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติ เปเตเปเตสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายกุบาเดยัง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 เป็นไงมึง ฮะโล่งไหม เอาไม่แน่ คุยดิโอ้โหกูสภาพกระดาษหน่อยกระดาษหน่อยอ่ะกระเทิบหน่อย แหมไอสัตว์ไม่มีสัจจะในหมู่โจร เอาเอาเต็มที่ เออเดี๋ยวเอาฟอสซิลไปด้วยรู้ป่ะ อย่าทิ้งไว้นะไม่เอานะ โอ้ยแสบแสบสิไม่แสบได้ยังไงล่ะ เป็นไงท้องท้องเทิงเทิง นะปุ๊เลยเมื่อกี้ปุ๊เลยโอ้เอาเอา เอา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 รูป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 เอาเอารูปรูปรูปเออเอาเอา เออเอา ออกไปเสื่อมไปนะเสื่อมไปเสื่อมไปถอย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 ไปเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปเออเสื่อมไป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 เออเสื่อมไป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 เออเสื่อมไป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 ถอยไปเสื่อมไปถอยไปเสื่อมไปถอยไปนะเสื่อมไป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 นะเสื่อมไปไม่ต้องห่วงหรอกกูให้มึงกินพริกหรอกไอ้เหี้ยไอ้พวกนี้มันเคสหนักนะให้กินเออเสื่อมไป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 ซะเสื่อมไปเสื่อมไปนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปติเปติสีกเลอนันโตกันกุบาเดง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  เอาให้หมด อยู่ไม่ได้หรอกร้อนยังไงก็ร้อน ส่งมาแม่งก็ร้อน ร้อนโอ้ยร้อนทรมานทรมาน โอ้ยตายตายตายแล้วตายแล้วโอ้ยตายตายตายแล้วไปออกไปเถอะมึงนะ ไปเปล่า ไปไหม ไปเปล่า อยู่ก็ร้อนทรมานไปไหม ไป อีฮาเสื่อมได้แล้วนะเสื่อมออกไปนะเสื่อมออกไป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  ปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติ ปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโต บาลิจิงกเตโกปะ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 เต เด้งกระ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 เด้งนี่เขมรนะเนี่ยกระเด้ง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 นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลนะยันโตไปเสื่อมให้หมดแล้วอ่าไม่หนุกเลยเหี้ยไม่เห็นมันตายเลย มันก็ยังอยู่นะ ไป ก็มึงบอกว่าถ้ามันตายถ้ามันไม่ตาย เมียมึงก็ตายก็ขอให้เมียมึงตายเข้าใจไหม ก็ตามคำที่มึงเคยบอกไว้แล้วกันนะขอให้เมียมึงตายแทนเพราะมันก็รอดตายวันนี้วันเกิดมันแล้วไงฮะเออเท่าไหร่หกสิบปีนี้
ร้อยสี่สิบ
ห้าสิบหก
โอ้ห้าสิบหกกบเด้ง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  อ้าว นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติเฮียตายแล้วมั้ง นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโตกบเด้ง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 นี่ขนาดสองคำเนี่ยขนาดนี้ถ้ามึงแดกสามคำนี่ว่ามึงได้ชักแน่นะกูดูตรงแล้ว นะ ไปออกไปได้แล้วคิวกูเยอะมึงดูดินะ
เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงเมียเมียเขาว่า ว่า เขาไม่ยอมตาย
รอโอ้เดี๋ยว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  ยังไงมึง ยังไง จะเอายังไง ยอมหรือยัง ยอมเปล่ากลับไปตั้งหลักก่อนไป ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนไปเจ็บไม่ใช่น้อย แต่ไม่ใช่น้อย
ตั้งแล้ว
ฮะ มึงอะไรนะว่าอะไรวะไม่ได้ยิน
ไม่ตั้งแล้ว
ไม่ตั้งแล้วโอ้โหห่าจะเอาเลยเหรออุ้ยไปเถอะไปตั้งหลักก่อนเชื่อกู โอ้โหโอ้โห ยังไงฮะ โอ้โหดูตาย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 ยังไง นะมึง เฮ้ย วันนี้วันเกิดมันนะเว้ยมึงน่าจะมา happy birthday ให้มันนี่ฮะ หาย อวยพรวันเกิดให้มันให้มันอายุมั่นขวัญยืนไม่ใช่มาทำแบบนี้เข้าใจเปล่า นะ ไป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 กลับบ้านมึงไปไปกลับประเทศมึงไปนู่นไป ไป ไปซะ รู้ป่ะ กูเกลียดเล่นกับมึงแล้วไอ้ห่า มีอะไรที่ตื่นเต้นไหม
บอกมาแล้วไงว่ามันไม่ได้เป็นอะไร
เออก็วันสุดท้ายแล้วไงเนี่ย เออไม่มาแน่นะไอ้เหี้ยมึงบอกตอแหลอีกมึงบอกไม่มา
ไม่ได้
เชื่อเชื่อถือไม่ได้
เชื่อถือไม่ได้ มึงบอกเชื่อถือไม่ได้วันสุดท้ายไอ้เหี้ยกูเห็น เฮ้ยมา
กูไม่เคยพูดแล้วกูไม่มีสัจจะแต่ครั้งนี้กูไม่มา
แน่นะ
เพราะว่าหมดวิบากกรรมของมันแล้วกูทำอะไรมันไม่ได้อีกต่อไป
เออดีมาก
แต่มึงปิดมันละกันสามจุดกูบอกมันแค่สองจุดอีกจุดนึงมึงหาเอาเอง
ไอ้เหี้ยมึงหาได้เงาสามจุด มึงให้แดกน้ำดีกว่าจบไอ้เหี้ยแม่งก็ปิดให้หมดเลยเนี่ย ใช่ไหม
แค่นี้
โอ้โหสีสัน
มันปิดมันได้ครบ กูไม่ได้บอกมันนะ
เอา
พระนารายณ์เป็นคนบอกมัน
ง่ายๆ
มึงก็หาอีกจุดหนึ่งก็แล้วกัน
โอ้โหอาจารย์รู้จะไปหาได้ไงวะที่หาย เอาน้ำมากินหน่อยที่หิวน้ำแล้วเออเอาเดี๋ยวกูปิดให้เองไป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  ปิดให้เองไปออกไป ไม่หนุกแล้วไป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 เดี๋ยวปิดให้เอง โอ้โหน้ำผมนะโอเค เอ้ยตายแล้ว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  เทียนมา
บอกว่าให้ล้างอะไรตอนที่มันใส่ ไอ้จุดหนึ่งเหลืองมันไม่ที่ไหน
ไม่เอาอันเดียวพอผมเอาเล่มเล่มเดียวเล่มเดียวเล่มเล่มเดียวนะเล่มเดียว มีก้านทูบไหมขอก้านทูบหน่อย
อืม
เอาอันเดียวพอก้านทูบนะ
โอ้ยร่างกายผมเดียว ขอโทษร่างกายเลยนะ
จุดหนึ่งอะไร ฮะ หัวแล้วอะไรเขาจะอะไรแขน หัวหลัง นี่จุดหนึ่งอะไร ฮะ เออเอาโอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวไปอุดให้เขานะ ปิดพัดลมครับ จับตั้งให้ผมหน่อยจับตั้งไว้ จับตั้งไว้ ตั้งไว้ระวังโดนเสียงนะ เอาเอาอ้วกอ้วกได้เลยอ้วกก่อนอ้วกก่อนเอาให้หมดก่อนเออเอา รูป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 แหมช้าหน่อยนะบอกแล้วแต่ละเคสบางทีเนี่ยมันช้าเร็วมันต่างกันนะกูจะอยากกูอยากจะรีบแทบตายห่าเห็นป่ะเจออย่างนี้จะรีบได้ยังไงใช่ไหม เออเดี๋ยวเพื่อนมึงอีกห่า กู ใครโดนของบ้างที่นี้มีไหมยกมือใครโดนคุณไสยมา หมดแล้วนะ มีเหรอ
ยังมีอาจารย์
หลังอยู่เหรอ แผ่นหลังเหรอ นั่นชนนเลย ยังใจเย็น อันนี้ไม่ใช่ ได้มือมา มึงแหละ มัน
อันนี้คือของกู แล้วกูก็จะให้มัน
เออ
อันนี้ของพ่อมาหรอก
เออเอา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 โอ้โหนั่นอะไรของมึงเอา
กูแฝงกูหลอกมันมาเป็นสิบสิบยี่สิบปี
โอ้โหเอาเอาเอาไม่ได้ออกแน่ นี่ ลงมา ไป เข้าไป ไป เอาถังน้ำเอา ไปล้างอาบได้เลยนะไม่เป็นไรไม่ต้องใช้น้ำมันอาบได้เลย ไป คิวต่อไปมึง